ขอโทษนะลูกขอโทษนะขอโทษนะอะไรนะคะบ้านคุณสมพงษ์ป่ะคะ
บ้านคุณสมพงษ์เหรอคะ
ใช่ป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
สายผิดบ้านขอโทษ
เห็นไหม ตั้งแต่แกเข้ามาในบ้านหลังเนี่ย ทุกอย่างมันดูปั่นป่วนไปหมดแม่ฉันก็เสียสติไปแล้วเห็นไหม แกโดนฉันแน่
ยายคนจะมาทำไม ยายน้อยสงสารพี่คนจะมา
นี่ แกหยุดร้องได้แล้วถ้าไม่งั้นฉันจะตบแกด้วยแล้วก็เอาหมอนี่เคลี้ยงกันเลย
ยายน้อยกลัวแล้ว ยายน้อยจะไปบอกพี่ชายตา ยายน้อยทนไม่ไหวแล้ว
กลัวฉันเหรอ
เมื่อย
ไปก็ได้ อะไรครับ
หม่อมแม่จะไปไหน ถ้าหม่อมแม่ไปอีกแล้วก็หญิงเล็กตบแม่เอง
ชายกลาง ชายกลางมาแล้ว
อย่ามายุ่ง แต่นิดเดียวทิ้งตัวซะเต็มที่
หยุดก่อน
แล้วพจน์ก็ไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นด้วย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะหม่อมแม่หญิงเล็ก
จะเกิดอะไรขึ้นซะอีกล่ะ ก็ไอ้ผู้หญิงบ้านนอกคนนี้น่ะสิสะเอะอยากจะมาเป็นญาติกับพวกเรา พวกสถุนไพร่ ไม่มีสกุลลุนชาติ พ่อแม่ไม่สั่งสอนเออสกปรก
พอแล้วลูก แม่ว่ามันเจ็บตั้งแต่คำแรกแล้วลูก แก โอ้โหนั่งสภาพนี้ แก
เพคะ
มันชื่ออะไรนะ
พจมานค่ะแม่
พจมาน
นี่หรือพจมาน
ใช่
ในพินัยกรรมที่บอกไว้ว่าหญิงที่ชื่อพจมานจะได้เป็นเจ้าของบ้าน ก็ต่อเมื่อแต่งงานกับฉัน ชายกลาง ที่หนึ่ง หรือเรียกสั้นๆว่า ชายกลาง วัน
กลางวันแล้วกลางคืนล่ะ
กลางคืนเหรอจุ๊บแจ๊ พินัยกรรมอยู่ไหน
พินัยกรรมพินัยกรรมพินัยกรรมไม่มีหรอกฉันทิ้งมันไปแล้ว
ครับ
ว่าไงครับ
พี่ชายครับ
เก่งมากลูกชายน้อย
ไอตัวนี้ท่าทางมันทรมานมากเลยนะ
เมื่อยไหมลูก
เมื่อยครับ
ลองสลับสลับดู
สลับข้างเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสาม
สลับไม่ได้
ได้ได้เพื่อชายกลางสลับมาข้างนี้นั่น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 นี่ไง เห็นไหมพี่ชายกลางยังสลับได้ โอเคเอาล่ะในเมื่อได้พินัยกรรมมาแล้ว
ทำไมดีลูก
ฉันก็จะเปิดพินัยกรรมฉบับนี้ จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของบ้านทรายทองหลังนี้
และแล้ว เราก็จะต้องติดตามชมกันว่าใครกันแน่ที่จะได้ครอบครองอาณาจักรบ้านทรายทองหลังโฆษณาสั้นๆนิดเดียว
ใหม่ ปี เสมอ